ไม่ได้แพ้หน้าสามีเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็
โชคดีไป
โชคดีไปรอดก็คิดในใจว่าถ้าครั้งนี้ไม่ได้เนี่ยอาจจะ ไม่ทำแล้วสองคนก็ได้อะไรเงี้ยก็จังหวะมาพอดีอะไรเงี้ยครับก็เลยถือว่าเป็นอีก step หนึ่งที่รู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆแล้วผมจะอยู่เขาด้วยทุก step เลยอะไรเงี้ยใช่เขาอยากอยู่ข้างๆเขา
เป็นไงคะคุณพ่อ
ครับ
ตอนนี้กี่เดือนแล้วนะคะป๊าป๊า
ตอนนี้5 เดือนครับ
อ่า
5 เดือนแล้วครับก็ น้องก็สมบูรณ์แข็งแรงดีครับ
เลี้ยงยากไหม
ยัง
ยังอยู่ในท้อง
ท้องอยู่5 เดือน <laughs> ยังไม่คลอด
ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ
ก็ผมตอบให้ก็เลี้ยงง่ายครับไม่ดื้อเลยใช่
ภรรยาใช่ไหมที่แบบเลี้ยงง่าย
ใช่ครับไม่ค่อยแพ้เท่าไหร่ก็มีบ้างนิดหน่อยคุณภรรยา
ตอนนี้
มีเหมือนกันครับจะแบบจะเป็นเรื่องของกลิ่นมากกว่าไม่ได้แพ้หน้าสามีเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็
โชคดีไป
โชคดีไปรอดก็จะเป็นเรื่องกลิ่นแต่ว่าก็กลิ่นจากผมนี่แหละบางทีแบบว่าออกไปข้างนอกฉีดน้ำหอมหรือทาครีมอะไรเงี้ยครับก็จะมีบ้างต้องช่วงแรกๆก็ต้องหยุดไปประมาณนึง ใช่ครับ
แล้วเราดูแลภรรยาไงบ้างพอเขาแบบเริ่ม5 เดือนก็น่าจะอุ้ยอ้ายนิดนึงแล้ว
ก็ตอนนี้ก็อยู่ใกล้ๆตลอดครับถ้าเป็นไปได้อะไรเงี้ยแล้วก็ไปไหนก็จะพาไปด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็คุณหมอก็จะมีสั่งว่าถ้าทานข้าวเสร็จอาจจะต้องแบบเดินเล่นหน่อย10-15 นาทีอะไรเงี้ยครับแล้วก็หลังจากนี้ไปก็จะเริ่มมีโปรแกรมการว่ายน้ำคุณแม่ต้องไปว่ายน้ำอะไรเงี้ยทำให้น้องได้แบบว่าขยับด้วยอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าก็เริ่มเข้าคอร์สคุณพ่อคุณแม่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับแล้ว
แล้วเป็นยังไงบ้างพอได้ไป
ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าผมก็ไม่ได้คิดเราตั้งแต่แรกจริงๆคือผมว่าเป็นคนเหมือนกับตั้งแต่แรกก็คือว่าเรานักกีฬามาตั้งแต่แรกเรารู้สึกว่า
อยู่ใน moment แบบนั้น
เราก็มีความสุขดีกับการที่แบบว่ามีชีวิตคู่แบบเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมาถึงจุดหนึ่งที่เป็นแบบสถานะเป็นแบบสามีภรรยาก็จะอีก step หนึ่งใช่ไหมฮะก็ตื่นเต้นละพอยิ่งมีลูกเนี่ยแล้วตอนแรกเหมือนเขาจะมาไม่มาอะไรเงี้ยตอนแรกคิดในใจว่าถ้าครั้งนี้ไม่ได้เนี่ยอาจจะ ไม่ทำแล้วสองคนก็ได้อะไรเงี้ยก็จังหวะมาพอดีอะไรเงี้ยครับก็เลยถือว่าเป็นอีก step หนึ่งที่รู้สึกว่า ตื่นเต้นมากๆแล้วก็อะไรที่เราไม่เคยได้ทำเคยเห็นแต่คนอื่นเขาทำอะไรเงี้ยเราก็ต้องมาทำเองแล้วจริงๆอะไรเงี้ยก็เลยคุยกับเขาว่าก็เลยคิดใจกับตัวเองว่า ทุกๆ step ของคุณแม่ของก่อนที่ลูกจะคลอดอย่างเงี้ยผมจะอยู่เขาด้วยทุก step เลยอะไรเงี้ยใช่เขาอยากอยู่ข้างๆเขาอะไรเงี้ย
เป็นผู้หญิงผู้ชายคะ
ไม่บอกได้ไหมฮะตอนนี้
อ๋อยังไม่บอกเนาะแต่เรารู้แล้ว
เดี๋ยวรอเฉลยอีกทีหนึ่งใช่ครับเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะต้องแบบว่ามีการ ตรวจอะไรอีกนิดหน่อยเพื่อความชัวร์อะไรครับ
แต่จริงใจเรายังไงคะอยากได้ลูกชายหรือลูกสาว
ตรงใจไหมคะเออ
ผมอยากได้ลูกสาว
อ๋อ
ตอนนี้ต้องไปรอลุ้นว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับใช่เพราะว่าผมอยู่กับผู้ชายมาทั้งชีวิตเลยอ่ะนักกีฬาเนาะฟุตบอลแล้วทีมฟุตบอลก็มีแต่ผู้ชายอะไรเงี้ยเก็บตัวก็มีแต่ผู้ชายก็เลยอยากได้ผู้หญิงบ้างอะไรเงี้ยแบบมีแบบลูกมาอ้อนๆบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าภรรยาก็ไม่ใช่สายแบบ
อ้อนเนาะ
อ้อนเท่าไหร่อะไรเงี้ยอะไรเงี้ยฮะ
ก็เลยแบบอยากได้ลูกสาวเลย
<laughs> ใช่ใช่อยากได้
อ้อนคุณพ่อเลย
อย่างนั้นคิดว่าอย่างนั้นแล้วอยากให้แบบว่าลูกเราแบบโตมาแล้วหนุ่มๆจีบเยอะๆอะไรเงี้ย
เออ
คนอื่นเขาไม่อยากให้จีบใช่ป่ะแต่ผมอยากผมชอบผมรู้สึกว่า
ฮะ เออ
เออลูกเรามันฮอตเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
เออเรามองกลับกันอย่างนี้เลย
เอ้าทำไมมองกลับกันกับคุณพ่อท่าน
ใช่
เออ
อื่นๆท่านอื่นๆนี่ห่วงมากนะไว้หนวดแล้วนะ
ไม่รู้สิผมรู้สึกว่ามัน
เออ
ก็น่าภูมิใจอะลูกเราหน้าตาดีด้วยคนชอบอะไรเงี้ยเอออะไรเงี้ยคิด
เออก็คือเรียกว่าถ้า
อันนี้ digital footprint นะ
<laughs>
เรา
เรียกว่าถ้ามีลูกสาว welcome เลยถ้าใครจะมา
welcome เลยจะจีบได้แต่ว่าเข้าให้ดีๆเออให้มันถูกต้องอะไรเงี้ยอย่ามาแบบเฮ้ยอะไรเงี้ยนะอะไรเงี้ย
จีบ ลูกได้หมด อ่า
เพราะคุณพ่อเตะหนักหมายความว่าเตะฟุตบอลก็คือแบบขาเผลอ
ใช่ใช่ช้อนร่วงเลยนะ <laughs> ถ้ามาไม่ดี
แล้วภรรยาอยากได้ลูกสาวหรือลูกชาย
ภรรยาผมอยากได้ลูกชายเขาอยากได้ให้แบบลูกเป็นเหมือนผมเป็นนักกีฬาอะไร
อ๋อ
เป็นนักกีฬา
อย่างเงี้ย แต่ว่าบอกผู้หญิงก็เป็นนักกีฬาได้หรือก็ผลักดันได้ไม่เป็นไรอย่างอื่นอะไรกีฬาอื่นไปอะไรเงี้ยแต่ผมว่า
เดี๋ยวนี้ผู้หญิงก็เตะบอลได้เหมือนกัน
เอาไม่เป็นฟุตบอลดีกว่า <laughs> ไปเป็นกีฬาอื่นดีกว่าที่แบบว่าให้มันดูหญิงๆหน่อยอะไรเงี้ย
หรือว่ายังไงเอาสองคนก็คือแบบมีคนแรกปุ๊บอ่ะอีก
แฝดไง
ก็ไม่แน่คนที่สองอาจจะเดี๋ยวขอดูคนแรกก่อน
คนนึง อ่า
อ่า
ว่าความเหนื่อยล้า <laughs> มันจะขนาดไหนอะไรเงี้ย
มองภาพตัวเองเป็นคุณพ่อยังไงบ้าง ปกติอยู่ในสนามฟุตบอลเตะบอลตลอดแล้วพอเป็นคุณพ่อจะยังไงนะ
ผมน่าจะเป็นอีกร่างหนึ่งเล่นฟุตบอลก็จะอีกร่างหนึ่งใช่ไหมผมจะเป็นถ้าเล่นฟุตบอลก็จะเป็นแบบความดุดัน aggressive อะไรเงี้ยแต่พอเป็นคุณพ่อก็อาจจะแบบอีก feel หนึ่งผมคิดว่านะเพราะว่า ตอนนี้ผมตื่นเต้นกว่าภรรยาอีก ผมซ้อมที่จะแบบว่ามีกระเป๋าเป้ห้อยอะไรเงี้ยผมซ้อมมานะอยู่บ้านอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋ออุ้มเหรอ
ได้ซ้อมใช่ซ้อมแบบดูซิว่าผมจะต้องแบบแต่งตัวแบบไหนเพื่อจะใส่ไอ้กระเป๋านี้ <laughs> อะไรเงี้ยเออรถเข็น car seat ต้องเป็นแบบไหนผมไปทำข้อมูลมาแล้ว อะไรที่ต้องใช้กำลังในการที่จะต้องแบกลูกไปไหนมาไหนเดี๋ยวผมทำเอง
จะลงคอร์สไหมครับสำหรับแบบคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ในการ
มีแน่นอนมีแน่นอน
อาบน้ำลูกอะไรแบบนี้
ใช่เพราะผมอยากทำด้วยนะผมก็อยากแบบอยากเรียนรู้วิธีการทำผมรู้สึกอยากมี moment กับเขาอะไรอย่างเงี้ยเออผมรู้สึกว่ามัน เขาก็คือเหมือนแบบเป็น gift อะเนาะที่เขาให้มาอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะดูแลเขาให้ดีที่สุดอะไรเงี้ย
เหมือนเป็นคุณพ่อสายละมุนอย่างนี้หรือเปล่าดูแล้วแบบเออเลี้ยงลูกเองนะเป็น
อาจจะเป็นอย่างนั้นอาจจะเป็นผมอยากได้ moment นั้นเหมือนกันนะผมว่ามันก็ดูเฟี้ยวดีอะ
อ่
อ่
มุม
มันจะเป็นอีก
า
ดึง
หนึ่งภาพของเราเลยใช่ไหม
ในสนามฟุตบอลแบบโหดุดันมากแต่ว่าข้างนอกแบบดูแบบ
เออจริงๆจริงๆอ่
อะไรอย่างงี้
อ่
ครับผม
า
า แล้วเรื่องชื่อเรื่องอะไรเราเตรียมไว้ยังคะ
ก็มีไว้บ้างแล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องแบบรอสรุปอีกทีว่าเป็นเพศไหนด้วยแล้วก็ มันเหมาะกับเขาไหมอะไรเงี้ยต้องดูว่าวันที่เขาเกิดด้วยอะไรเงี้ยวันไหนเดือนไหนอะไรเงี้ย
เลิกคลอดหรือว่าคลอดธรรมชาติ
คือมีเขาเรียกเหมือนกับท่านอาจารย์นะบอกว่าเขาเป็นลูกเทพ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมาจุติเอง ไม่ต้องไปกำหนดให้เขาเดี๋ยวเขาจะเลือกเองว่าเขาจะมาวันไหนเขาจะออกวันไหนอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อันนี้คือเป็นอาจารย์ที่เรานับถือ
ใช่ใช่ครับ
เป็นพระเป็นพระ
ใช่ครับ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยก็จะประมาณนั้นก็เลยรอดูว่า เขาจะออกแบบไหนคือแล้วแต่เขาเลยจะผ่าคลอดหรือออกปกติหรือจะแบบ ผู้หญิงผู้ชายหรือจะวันไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เรา plan เป็นข้อธรรม
ไม่ได้ plan เลยฮะแล้วแต่เลยใช่ครับแล้วแต่วันนั้นว่าเขาจะหัวเท้าอะไรอยู่ตรงไหนก็เดี๋ยวว่ากันอีกที
แต่
จะเข้าห้องคลอดกับภรรยาไหม
ไป
อ่า
ผมจะไป
จะไม่เป็นลมใช่ไหม
แต่ผมเป็นคน sensitive
อ๋อ
แต่ว่าไม่ได้ว่าเรื่องเลือดเรื่องอะไรนะแต่ว่า ผมจะอ่อนไหว
อ๋อกลัวร้องไห้อย่างเงี้ยเหรอ
ทุกวันนี้จะมีคลิปอะไรที่แบบเนี่ยผมร้องไห้เลย
เออ
ผม sensitive มากเลยผมแบบเป็นสองร่างประหลาดมากเหมือนกัน
โอเค
บางทีอะไรเงี้ยดูคลิปภรรยาส่งให้ดูเงี้ยเขาก็เฉยๆแต่ผมร้อง
ร้องไห้ก่อน
อะไรอย่างเงี้ย
เพิ่งร้องตอนมีลูกหรือว่าก่อนหน้านี้ก็ sensitive
ก็ประมาณหนึ่งอยู่แล้วแต่ยิ่งมีลูกนี่คือแบบอะไรมาโดนไม่ได้เลยทัชไม่ได้เลย
กลายเป็นเราอ่อนไหวแทนภรรยา
อ่อนไหวใช่ใช่เหมือนที่ผมจะแพ้แทนเขาหรือเปล่านะ
อ่ะ
แพ้ด้วยการแบบอารมณ์อ่ะพี่นึกออกป่ะ feeling อะไรเงี้ย
อารมณ์แบบ เออ
emotional กว่าเขา
กว่าเขาใช่ใช่ใช่
แล้วหลังจากนี้แผนตัวเองว่ายังไงพอมีลูกแล้วเราจะยังไงคะ
จริงๆผมไม่ได้อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเยอะเท่าไหร่อ่ะผมรู้สึกว่าอยากจะใช้ ชีวิตเหมือนเดิมแบบเนี้ยแต่ว่าโอเคอาจจะมีภาระเพิ่มขึ้นในการดูแลเขาแต่ว่า ก็อาจจะไม่พยายามไม่ให้มันเปลี่ยนแปลงตัวเองเยอะเกินอ่ะผมว่าอยากให้รู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งได้โดยที่เราไม่ต้องปรับกับเขาเยอะอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายมันก็ต้องเบสชีวิตที่เขาก่อนแหละอะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะพยายามให้เขา blend เข้ากับชีวิตเราปกติให้ได้ดีที่สุดใช่ใช่ใช่ฮะ